ดี
สวัสดีเพื่อนๆชาว Facebook ทุกท่านนะคะ วันนี้หน้าสดค่ะหน้าสด ไม่ต้องตกใจ วันนี้เราจะมาสอนการถอดคอนแทคเลนส์เนี่ยเห็นไหมดูออกไหมว่าใส่ดูออกไหม มันอาจจะเป็นสีดำนะ แต่จริงๆแล้วเพื่อนๆโซเชียลความรู้ไหมว่ามันเป็นสีเขียว ดูอันนี้อาจจะไม่ใช่
อ่ะ จำได้กันเปล่าว่านี่ใครน้องแน่นอกจปวนะ
โอเค yes sir ที่ได้ที่3อยู่สีฟ้าธนบุรีโอเคปะเดี๋ยวจะส่องตาให้ดูโอเค
เขาไม่ได้เขาอยู่สีม่วงเขาไม่ได้อะ
ไม่เป็นไรแต่ทำดีพอแล้วนะดูนะดูตานะ
น้องแน่นอกจปว
เห็นไหมเห็นไหมสีเขียวดูออกไหม
ตาสีเขียวหน้าปวกมากเลยเหมือนคางคกมัน
ดูออกไหม ดูไหม อะไรแบบนี้อ่ะเข้าเรื่องเลยละกันนะอันดับแรกนะคะ เปิดกระปุกคอนแทคค่ะ ค่อยๆหมุนนะคะใครหมุนไม่เป็นดู
ดาวโรงเรียนบางจากนะทำอย่างนี้ให้ดูด้วย
เห็นป่ะเนี่ยขอวางไว้ก่อนนะอะไรประมาณเนี้ยเสร็จปั๊บเราก็เปิดอีกข้างหนึ่งอ่ะดูนะดูใครที่เปิดไม่เป็นนะกระปุกคอนแทค
เปิดกระปุกคอนแทคไม่เป็น
ใครเปิดไม่เป็น โอ๊ยอาจจะค่อยแอด ปิดแน่นอะโอเคว่าเนี่ยนะ
แอด
ฝา
แอด
แล้วนี่ก็เป็น กระปุกคอนแทคนะเข้าใจว่าได้ส่องให้ดูตาอีกรอบนะว่าเราใส่จริงอะไรจริงเห็นปะสีเขียวดู เราใส่จริงอะไรจริงนะ ต่อไปนะจะถอดแล้วเข้าเรื่องเลยนะ1 2
ถอดไม่ออก
นี่ หยิบออกมาได้แล้วเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม
ใส่
เห็นไหม
ใส่เข้าไปเลย
ใส่คอนแทคให้กล้องหน่อยเร็ว จะทำการใส่คอนแทคให้กล้องนะ
งงปะ
เอามือบังอ่ะเนี่ยดู
เก็บ
ทำแล้วอ่ะต่อไปนะวิธีการเก็บใครที่เก็บไม่เป็นดูหยิบขึ้นมาดูหยิบขึ้นมาเสร็จปั๊บใส่เข้าไป
พี่ขวัญ พี่ขวัญ
ใส่เข้าไปนะ ใส่เข้าไปเสร็จปั๊บดูโอเคปะลงตัวไหมลงตัว อ่ะต่อไปนะก็ถอดมาอีกข้างหนึ่งปึ๊บข้างนี้ถอดแล้วอุ้ยแอดลืม
แอดแอด อะไรคือแอดเหรอ
พร้อมนะพร้อมนะ
อะไรคือแอด
ถอดไม่ออกนะแอดใส่มานานแล้ว
อะไรคือแอด
ไม่รู้ ข้อนี้แอดอาจจะลำบากนิดนึง
แอด อะไรคือแอด อะไรคือแอด อะไรคือ
ออกมาแล้วเข้าใจปะเนี่ย เดี๋ยวแอดแอปให้ดูก่อนนะ
แอดจะเต้นแน่นอกให้ดูแอดอาร์ตบอกเมื่อกี้แอดอาร์ตกระซิบมาไปเลยไปตรงนู้นเลย
แอดจะเต้นให้ดูนะ แอดดำไปหน่อยนะไม่ต้องตกใจ ขอดูเธอหน่อยฉันเองก็เปิดละใจพี่ยังไม่เปิดออก ขอดูเธอหน่อย
นี่ได้รางวัลมาด้วย
ฉันเองก็เปิดนะแล้วเธอจะเปิดไหม แล้วเธอจะเปิดไหมแล้วเธอจะเปิดไหม มันแน่นออก ถึงยกออก
โยกลงนะ ลงนะ
ให้แบกเอาไว้นะไปเดียวใจถลอก มันแน่นอก ถึงยกออก อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมันไม่ใกล้เธอออกไปขอบคุณมากนะแอดอ่ะ
บ๊ายบาย
ดูอีกรอบนึง
พอแล้ว
โอเคไหม